เอาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา การเดินทางไปเยือนเยาวราชจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันลิบีกมลาสน์ เอียดศรีชายค่ะ <laughs> ก็ทราบข่าวว่าน้องลิซ่าเขามาปิดถนนเยาวราชถ่าย เอ็ม วี ยามดึกดึกดื่นดื่นนี่ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะนี่พอข่าวออกมาแน่นอนนะเดี๋ยวหลังจากนี้ถนนเยาวราชต้องมีนักท่องเที่ยวมาเยือนกันเยอะแยะมากมายแน่ๆเลยนี่ก็กะว่ารีบมาเดี๋ยวก็รีบกลับไม่ใช่อะไรเดี๋ยวฝนจะตกลงมาอย่างหลายพื้นที่ฝนตกเยอะน้ำท่วมไปเลยก็มีเหมือนกันนะคะอย่างภาพที่เห็นอยู่นี้เทศบาลเมืองเลยฝนกระหน่ำเพียงสามสิบนาทีทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังโดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจบริเวณถนนร่วมใจถนนนกแก้วยาวไปจนถึงวงเวียนน้ำพุใจกลางเมืองระดับน้ำท่วมสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรค่ะท่วมถนนจนกลายเป็นสภาพเป็นคลองแบบนี้เลยอะค่ะนี่ร้านค้าโดยรอบต้องขนของขึ้นที่สูงส่วนรถที่สัญจรไปมาก็ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าน้ำเนี่ยจะซัดเข้าบ้านเรือนประชาชนน้ำท่วมแบบนี้หลักๆเลยค่ะขยะมันไหลเข้าไปอุดตามท่อทำให้น้ำระบายได้ช้าวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหานี้ด้วยนะคะ ไปดูกันต่อนะคะว่าแต่ละพื้นที่จะมีฝนตกได้มากน้อยแค่ไหนเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตกเป็นพิเศษค่ะนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะตกหนักได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากค่ะภาคอีสานฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักที่เลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมและร้อยเอ็ดภาคกลางฝนตกได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสาครและสมุทรสงครามภาคตะวันออกฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะตกได้เกือบทุกจังหวัดเลยนะคะทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรภาคใต้ฝนตก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต้องระวังฝนกันด้วยนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ เอ็ม วี เพลงใหม่ของน้องลิซ่าเห็นบอกว่าจะมาแนวร็อกเลยใช่ไหมคะคาดว่าสถานที่ต่างๆที่น้องมาเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะยิ่งที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยต้องปังแน่ๆเลยใครรีบมาต้องรีบมาก่อนเลยนะคะไม่ใช่อะไรค่ะเดี๋ยวคนจะแน่นไปกว่านี้นะคะส่วนช่วงนี้ลาเลยก็แล้วกันเดี๋ยวไปตามรอยน้องลิซ่าถ่ายรูปตามมุมต่างๆลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ สับสับไปสิคะนี่เออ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 
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.